คือเนี่ยอันนี้มันหวานแล้วใช่ไหม
อือฮึ
ก็ควรจะตัดเปรี้ยวลงไปด้วยผักกาดดองไหม ถูกไหม
ไม่ถ้าเท่าที่เคยเห็นก็คือเขาจะกินอันนี้กับอันนี้ น้ำพริกแล้วก็เป็นแบบ
ชาวเน็ตเอาดิ
ใช่กินน้ำพริกกับไอ
กับอันนี้หัวปลีอะ
แดกมากหัวปี ชีวิตนี้แตงกวายังกินไม่เป็น เนาะน้ำพริกหัวปีค่ะ งง อันไหนกูลองซิว่ามันจะเข้าไหมว่าเพราะกูไม่ค่อยเอาจริงๆนะ ผมไม่ค่อยสันทัด ไอ้น้ำพริกสักเท่าไหร่ผมก็เลยไม่รู้ว่ากินกับอะไรไหนลองกับหัวปีสิ
อร่อยอ่ะ
นี่
ส่วนใหญ่เขาก็ผสมน้ำพริกอ่ะ เขาเอาน้ำยาป่าตั้งแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำพริกนิดนึง
อืม
อ๋อ น้ำยาป่า น้ำพริกนิดนึงอืม อือหือ เฮ้ยมึง ไอ้น้ำพริกอัน